ระบบการถ่ายด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ วันนี้ มีเพื่อนหลายคนเป็นมือใหม่ สงสัยว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างพื้นฐาน อันนี้เฉพาะพื้นฐานนะครับ มันจะมีพื้นฐานคือ support ราง rig นะฮะ หนึ่งชุดนะฮะ ที่มาตรฐาน สิบห้ามิลลิเมตร ความ ระยะห่าง หกสิบมิลลิเมตร ด้วยหลอดสองแท่งที่ diameter สิบห้ามิลลิเมตรฮะ ตัวกล้องฮะ ตัวกล้อง เป็น ดี เอส แอล อาร์ อันนี้เป็น Kiss เอ็กซ์ โฟร์ หรือ เมืองไทย ห้าห้าศูนย์ ดี ฮะ ติด บน slide plate slide plate ตัวนี้มีสองแบบที่ติดก็คือ slide plate ชนิดยาว สามห้าเจ็ด ของ Manfrotto แล้วก็ slide plate เอ่อ ห้าศูนย์เจ็ด ของ Manfrotto เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นงาน ของต่างประเทศที่ Copy Manfrotto มาใช้เทียบเท่ากันฮะ ตัวกล้องติดบนฐาน slide plate ตัวนี้หนึ่งชุดฮะสำหรับเลื่อนเพื่อเปลี่ยนกล้อง หรือเลื่อนเพื่อเปลี่ยนเลนฮะ อีกตัวหนึ่ง slide plate สามห้าเจ็ดของ Manfrotto นี่สำหรับ ปลดแล้วก็ slide ชุด rig ทั้งหมดเนี่ยออกจาก ชุดตัวนี้ติดอยู่บนตัว steadicam ฮะตัวนี้เพจ steadicam แบบสไตล์ Glidecam นะฮะ สามารถปลดออกจาก steadicam ได้ด้วยตัวนี้ฮะ หรือพอปลดตัวนี้ออกเนี่ยเราก็จะถือออกไปได้เลยเพื่อถ่าย ถ่าย ด้วยแบกบาร์ หรือจะไปติดบน tripod สามขาหัวแพนต่างๆฮะ แต่ตัวนี้ถ้าชุด rig บางตัวนะฮะมันจะมีมือจับประกอบเข้าตัวนี้เราถอด slide plate ตัวนี้ออกเนี่ย เราก็จะแบกบ่าได้เลยโดยที่มือจับใช้มือจับตรงนี้ในการแบก เดี๋ยวสาธิตว่า ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับต่อ จากต้นนะฮะ matte box นะฮะเรียก sunshade matte box ตัวนี้เป็นสามด้าน ของงานต่างประเทศเหมือนกันฮะอันนี้ French hood เรียก French hood ฮะตัวตัวเล็กๆเนี้ย ปรับขึ้นปรับลงเพื่อปิดแสงชุดนี้ฮะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าถ่ายด้วยเลนส์วายเนี่ย มันจะติดขอบต้องปรับให้กว้างขึ้นให้จนสุดตอนนี้สุดแล้ว ถ้าปรับด้วยเลนส์ tele เนี่ยแคบลงมาได้ก็จะบังแสง เป็นการตามปริมาตรแสงคือเลนส์ tele เนี่ยต้องการบังแสงให้ได้สูงฮะ ส่วนเลนส์วายเนี่ยก็จะต้องมีเหมือนกันฮะเลนส์วายแต่ส่วนใหญ่ก็ จะติดที่ว่าเลนส์วายมันจะวายมากกว่าประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาขึ้นไปเนี่ยมันจะติดที่ sunshade ตัวนี้ sunshade ตัวนี้ สามารถใส่ฟิลเตอร์สี่คูณสี่ฮะสีเนี่ยก็คือว่า ข้างบนเป็นเป็นเทาดำก็ข้างล่างเป็นโปร่งแสงฮะหรือจะเป็นสี สีส้มสี สีแดงสีอะไรเนี่ยตามที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ความสะดวกของการมี rig support ตัวนี้คือทำให้เราปลดตัวนี้ ปลดจุดต่างๆเนี่ยมันสามารถ slide ออกมาได้เลย เราจะ slide ออกมาด้านข้างหน้าก็ได้เพื่อเปลี่ยนเลนจากข้างหน้าก็ได้แล้ว slide กลับไปก็ได้ หรือว่าถอดชุด หน้าออกไปเลยก็ได้แล้วก็ slide กลับเข้าไปฮะ เช่นเดียวกันฮะ ในกรณีที่เราเปลี่ยนเลนเนี่ย เราก็ slide plate ฐานของตัว slide plate Manfrotto เนี่ยได้เหมือนกันเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู อันนี้ผมผมผมต่อด้านนี้ผมถนัดด้านนี้ก็เลยต่อด้านนี้แล้วแต่เพื่อนถนัดด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยก็สะดวกดีอยู่ด้านเดียวกันทั้งหมด slide ออกไปฮะ กล้องสามารถถอด ออกไปได้เลย เพื่อใช้ถ่ายต่างหากแล้วเราเราเรา set up mark ไว้ที่ที่จุดต่างๆให้เพื่อนใช้ mark paint สีเนี่ย mark ตำแหน่งที่เพื่อนถนัด นะ อันนี้ก็จะติดปึ๊บได้สุดเหมือนกันแล้วก็ล็อกนะ ผมล็อกอยู่ด้านอีกฝั่ง ล็อกเสร็จ ชุดนี้เรียก follow focus อันนี้เป็นงานของงานต่างประเทศเหมือนกัน ชุดนี้อยู่ ชุดนี้เป็นเป็นเกียร์ box วี สาม ฮะมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาท ปัจจุบันมีออกมาหลายตัวฮะเอ่อจำพวก งาน โฟก้าใช่ไหมฮะตัว ห้าพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วแต่สะดวก ชุดนี้เขาเขาก็ไม่ได้ work มากแต่ว่าเขาให้อุปกรณ์มาครบเป็นพวก speed focus หรือฟันเฟืองในการหมุน focus จะเป็นสายเคเบิลยาว เมื่อเราอยู่หลังกล้องนะเราจะหมุน speed focus ตัวนี้สะดวกมากแต่สุดท้ายแล้วเราต้องมานั่งดู mark ชุดนี้ฮะ การเลือกซื้อเอ่อ follow focus เนี่ย เลือกซื้อตัว mark ตัวนี้ที่สามารถเปลี่ยนเข้าออกได้เพราะเรา ถ่ายทำเนี่ยเราต้อง mark จุดนี้ไว้ล่วงหน้าว่าช็อตนี้ถ่ายทำว่าอย่างไร โดยการนี้ฮะชุดนี้จะแกะออกมาได้สังเกตไหมฮะ ถ้ามีรอย mark อยู่เราก็เปลี่ยนแล้วเราก็ mark เขียนไว้ว่าช็อตไหนช็อตไหนว่าสำหรับถ่าย ช็อต portrait shot อะไรก็ได้สำหรับเลนส์ตัวไหนก็ mark กำกับไว้แล้วแต่สะดวกจุดจุด mark เนี่ยก็จะหมุนเป็นด้านซ้ายด้านขวาได้โดยการใช้ไขควงเนี่ยปรับตัวนี้ให้อยู่ด้านนี้แล้วแต่เราถนัดบางคนถนัดจุด mark ไปอยู่ในตำแหน่งที่เห็นสะดวกคือด้านนี้ก็ได้หรือด้านบนก็ได้ หรือบางทีเรามีเอ่อ assistant พวก ปรับ focus ต่างหากก็เขาจะสามารถดูด้านข้างได้แล้วเราปรับ focus แทนเราดูผ่านมอนิเตอร์ได้อีกทีหนึ่ง cut ฮะเสียงโอเค อ่ะเราจะมาดู นะฮะ ชุดนี้ถอดออกมาจาก steadicam เนี่ย ปกติการถอดจาก steadicam ของของจุบ Glidecam หรือ Flycam เนี่ยเราติด slide plate เข้าไปที่จุดเนี้ยฮะ เราเราปลดนะ เอาตัวทีตัวทีติดนิดหนึ่ง อ่าตัวเนี้ย เราก็ใช้ในการ จะแบกจะถืออะไรแล้วแต่สะดวก ถ้าชุด rig บางชุดเนี่ยมาพร้อมด้ามจับ เราก็จับแล้วก็แบกถ่ายได้ทันทีเลย อ่าอันนี้ก็สะดวกหนึ่ง เสร็จแล้วอันนี้สมมติว่าอันนี้อยู่บน steadicam นะฮะ steadicam ตัวเนี้ย เรากลับมาเราจะถ่ายบน steadicam เราก็ slide กลับเข้าไป นะฮะ อันนี้ผมมุมกล้องมันแคบนิดนึง บอกครับ อย่างการมี slide plate เนี่ยมันสะดวกอย่างหนึ่งคือการตั้ง balance เราเห็นว่าจุดเนี้ย อ่า balance เนี่ย balance จุดเนี้ยพอดีตรงกลางถ้าไม่ตรงกลางเนี่ยเราแทบไม่ต้อง ตั้งที่ฐานของ steadicam เลยเราก็ปลด แล้วก็ขยับนิดนึงแต่มันไม่มันไม่ละเอียดเท่าการปรับสกรูรางเกียร์บน steadicam อะแล้วตัวละเอียดจริงๆอันนี้แบบบล็อกห่างไปหน่อย แบบบล็อกห่างไปหน่อยเราปรับลงมา ปรับเข้ามา ได้เหมือนกัน หรือ matte box อยู่ห่างก็ได้เราก็ปรับ ตัวกล้องเนี่ยเข้าไปหา นะฮะตัวกล้องเนี่ยเข้าไปหาชุด จุดหน้าแผง คือแล้วแต่สะดวกในการ set up เพื่อนๆลอง set up ดู มันขึ้นอยู่ความสะดวกของแต่ละคนฮะ นะอันนี้ปรับได้ครับ แล้วตรงเพจของมันเองเนี่ยก็ปรับได้เหมือนกัน ลืมไป ครับปรับเข้าไปได้เหมือนกันฮะ จะเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนจากข้างหน้าหรือจะเปลี่ยนจากข้างในนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวก ดูเปลี่ยนจาก ชุดหน้านี้ก็ได้ครับ อันนี้เบื้องต้นฮะบางทีมีการ advance มากกว่านี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมมันเอง ปลดเพื่อเปลี่ยน สะดวกครับผม กับส่ง sunshade matte box กลับเข้าไปฮะ ล็อกครับผม follow focus นี่ก็ปรับเลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แต่ผมตอนนี้ผมตั้งไว้ที่เลนส์สองตัวก็คือว่าเลนส์ portrait หนึ่งตัวแล้วก็เลนส์ถ่าย steadicam steadicam เป็นเลนส์ wide ตัวหนึ่ง ที่สิบเอ่อสิบสองยี่สิบอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะฮะ ก็ก็นั่น นะครับ สาธิตวิธีการถอดกล้องออกจาก ชุด Support Plate ที่มีด้ามจับข้างบนเขาเรียก Crack Disc นะฮะ Crack Disc จะป้องกันตัวกล้องแล้วก็สามารถถือ ได้ด้วยฮะ Crack Disc ตัวเนี้ยซื้อเก็บไว้ดีครับเพราะว่าในกรณีที่ถ่าย low mode เนี่ย ชุดนี้สำคัญเพราะว่าการติด low mode เนี่ยติดข้างบนเนี่ยก็ได้ เราใช้เพจเนี่ยตัดติด low mode เพื่อเพื่อติดบน steadicam เนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาไปกับภาพที่หลังและการ control ในภาพที่ถ่ายออกมา ง่ายขึ้น เราใช้ support rig ตัวนี้ตัว slide plate ตัวนี้ติดไว้ข้างบนก็ได้โดยการเอา handle เนี่ย ไขออกนะฮะเอา support plate ติดไว้ข้างบนแล้วเรา slide ติดกับ steadicam steadicam นี่ก็จะอยู่ใน ในฟังก์ชันนี้กลับหัวฮะกลับหัวทำให้เราถ่าย roll mode ได้ นะเดี๋ยวผมจะหยิบ slide ตัว steadicam มาให้ดูว่าใช้งานยังไง ตัวนี้เป็น steadicam นะฮะ ตัวนี้อาจจะไม่สวยมากเพราะเป็นตัว demo ตัวแรกที่ และเป็นตัวที่ผมใช้งานบ่อยก็เลย รอยถลอกเยอะสักหน่อยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ steadicam ตัวนี้เป็นราง slide คู่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ แต่ของที่จำหน่ายไม่ใช่ตัวนี้นะฮะพอดีได้รูปดูกันเองในอัลบั้มรูปนะครับ การที่เราถ่าย roll mode เนี่ยก็คือการที่เรากลับหัว ตัว steadicam เนี่ยนะครับ นะฮะ เป็นลักษณะนี้ครับ นะแล้วเราก็ใช้ตัว slide plate เนี่ยติดบนนี้ นะครับ แล้วเรา handle เนี่ยออก แล้วเราก็ติดไปบนนี้ครับผม นะฮะแล้วเราก็ใช้ขาเนี่ยแขวนบน arm หรือว่าเราจะถือก็ได้แล้วแต่ ถ้าเพื่อนไม่มี arm เนี่ยก็จะเป็น แขนที่ไม่โค้งแบบนี้ก็จะแขนถือถืออย่างนี้ได้แล้วก็ถ่าย roll mode ฮะ แล้วมอนิเตอร์เราก็จะเห็น เห็นอยู่ข้างบนนะครับมอนิเตอร์นะ เราก็จะเห็นอยู่ข้างบนลักษณะนี้ครับผมเราก็ถ่าย roll mode ไปเรื่อย นะแล้วแต่ฟังก์ชันที่เราออกแบบ ตัวกล้องเนี่ยที่ออกแบบเพล็กหรือรางมาพวกนี้ก็ให้เราสะดวกในการใส่อุปกรณ์ต่างๆ เพราะเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ต่างๆมันมีมาก แล้วก็เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ถ่าย ภาพยนตร์ต่างๆนะครับ ชุดนี้ผม จะนำชุดเนี้ย ทั้งหมดนะฮะ นะตัวนี้ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปวางบน steadicam ของของเราเองนะครับผม ปัญหาคือว่าเอาไปทั้งชุดเนี่ยหนักเหมือนกัน steadicam เนี่ยก็หนักไปด้วย เราถือกันไม่ไหวเราก็ต้องมี arm โดยชุดนี้ มันจะมี handle มือจับด้วย เราถอด slide รางเพจตัวนี้ ออกไปนะฮะ ปุ๊บ ที่มันชุดนี้อยู่บน steadicam ทั้งหมดนะครับ ถอด slide รางเพจออกไปเนี่ย แล้วก็สามารถเอาตัวนี้แบกบ่าไปด้วย โดยปกติชุดนี้มันเป็นชุดเล็กชุดเค้กธรรมดาไม่มีชุดรอง shoulder นะฮะไม่มีชุดรองบ่า สำหรับเพื่อนที่หา shoulder รองบ่าได้อะเซตไว้ทั้งหมดบน ราง slide ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ราง slide เนี่ยตัวตัว base ของเขาเนี่ยไปติดที่ เพจของ steadicam ตั้งแต่ละยี่ห้อฮะ พอเพื่อนแบกบ่าแล้วเมื่อยเนี่ยเออเมื่อยแล้วอยากใช้ arm ก็เอามา slide เข้าไปเลยฮะที่ตัว base ตัวเนี้ยเราก็ใช้ steadicam ต่อได้เลยในช็อตต่างๆ